แจงพ่อขนมมาให้ ทำไรอ่ะ
หนูกำลังขึ้นท่าอยู่ ออกไปก่อน
เฮ้ย ที่รักลูก
คำนี้5แคลครับ บรอกโคลีมีเส้นใยอาหารเหมาะสำหรับควบคุมน้ำหนักครับ
กินกับใครอ่ะ แม่จ๋าแม่จ๋า
ช่วงนี้ขอปรึกษาเรื่องหัวใจได้ไหมคะ
ได้เลยครับ คุณพ่อใจแตกนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา
เป็นไร ก็แค่ใช้แอป
Alive
คนรักสุขภาพก็ใช้กันทุกคนแหละ
ฮะแอป Alive
หนูก็แค่ไลฟ์เรียนโยคะแก้ออฟฟิศซินโดรมและยังมีไลฟ์สดเรื่องสุขภาพอื่นๆเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์เลยนะ
และมี Food Journey แค่ถ่ายรูปเนี่ยเราก็รู้ค่าแคลอรี่และสารอาหารต่างๆที่เรากินในหนึ่งมื้อ
มี telemedicine ให้คุยกับคุณหมอได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ
และฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมาย
ไม่ได้เป็นลูกค้า AIA ใช้ได้ไหมอ่ะ
ใครๆก็ใช้ได้ครับโหลดเลย Alive Power by AIA ตอบโจทย์ทุกมิติทุกชีวิตในบ้าน